ซึ่งสำหรับในตอนนี้ทางญาติพี่น้องวงศาคณาญาติมิตรแก้วสหายคำได้ช่วยกันลากจูงนำปราสาทแก้วเฮือนงาม ของน้องออนหรือว่านางสาวยุพินชัยชนะ ปิกมาส่งยังบ้านยังจอง ที่เปิ้นจากไปเมื่อและตั้งแต่30 กว่าปี ซึ่งในตอนนี้ก็จะได้ มีพิธี ทอดผ้าบังสุกุล แล้วก็ติดตามไปด้วย ผ้าไตรบังสุกุล เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ จะมีพิธีมอบกองทุน มีกองทุนด้วยกันหลายกองทุน กราบนมัสการไหว้สาท่านพระคุณเจ้าและสามเณรจุตนจุองค์ สวัสดีแขกท่านผู้มีเกียรติทุกคนทุกท่าน นามะรูปังอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นของบ่มั่นบ่เตี้ยง หูความเงี่ยงไปมาเป็นคำทอดผ้าบังสุกุล ทางเจ้าภาพ ขอเรียนเชิญ ท่านแรกที่จะได้เพื่อเกียรติ ทอดผ้าบังสุกุล ว่าอาจารย์พระนานคำ โปจันทร์ มักกนายกวัด ศรีโพงามตาบะโกได้เฮือเกียรติ ทอด ผ้าบังสุกุลชุดแรก พ่อเสาชัยทองบ้านศรีดอนใจ บ้านดอนใจ พ่อไฝ สุทัง ประธานผู้สูงอายุบ้านตาบะโก พ่อคำ ชัยงาม บ้านร้องแยก พ่อนรงค์ชัยทอง ผมจะ ประกาศ ตามรายชื่อไปเรื่อยๆท่านที่ทอดผ้าบังสุกุลผ้าไตร เรียบร้อยแล้วก็เข้าที่รับรองเดิม ต่อไป คุณอำนวย ยาอนันต์ประธาน ตำรวจชุมชน คุณประเสริฐหลวงตนประธานอสม.ตาบะโก คุณสุรพล เตจะใหม่บ้านถวาย คุณกองต่อเรือนบ้านตาขุนคง แม่พินตาแก้ว บ้านตาบะโก คุณสมบูรณ์ มะจันบ้านถวาย คุณอนันต์สอนแผง บ้าน ฮงวัวสันปะตอง คุณพนมพร นาโสพิน บ้านฮงวัวสันปะตอง ป้อไล แดงปะละบ้านตาบะโก ป้อทองคำชุมบ้านตาบะโก คุณ จำรัตน์ ชัยงาม บ้านต้าสองแคว ป้อตาคำชุมบ้านต้าบะโก คุณ นวพรชัยมงคล ประธานแม่บ้านบ้านต้าบะโก ป้อเรือนคำชุมบ้านต้าบะโก ป้อบุญทาตาแก้วบ้านต้าบะโก ป้ออำนวยชัยชนะบ้านต้าบะโก ป้อแก้วศรีวิชัย บ้านทุ่งนาเวียงหนองตอง พ่อจำนงย่าอนันต์บ้านต้าบะโก คุณประพันธ์ จันดีบ้านต้าบะโก ลำดับต่อไปจะเป็นผ้าไตรบังสุกุล ท่านแรกทางเจ้าภาพ เรียนเชิญผู้ที่จะทอดผ้าไตรบังสุกุล พ่อกำนันแสวงแดงคำดีกำนันตำบลขุนคง แต่เฮอเกียรติ ทอดผ้าไตรบังสุกุลชุดแรก ต่อไปพ่อหลวงเริงรอง อริยวงศ์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่8บ้านตาบะโก คุณเริงศักดิ์สิงหาสุขอำเภอฝาง พ่อกองคำวงทวัน บ้านขุนคงหลวง พ่อบุญ หน่อมอมบ้านต้นพึ่งไร่ดง พ่อสมชัยคำปันบ้านต้าบะโกสอบต.สุพัฒน์หลวงตน สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลขุนคง บ้านต้าบะโกหมู่8 คุณพระรัตน์ บุรพรัตน์ นันชัย เลขานายกองค์การบริหาร ส่วนตำบลขุนคงสท.นิคมใจแก้ว สมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองแก้ว รองถนอม หมวดดีละรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลขุนคง รองสุวรรณฟวงเงิน รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลขุนคง ชุดสุดท้าย ทางเจ้าภาพ ขอเรียนเชิญนายก พิทักษ์ตุ่มอินมอน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลขุนคงได้ให้เกียรติทอดผ้าไตร เรียนเชิญครับ
เดี๋ยว
ไหวสาบารมีธรรมพระเจ้าพระสงฆ์ และสามเณรจุตนจุองค์ กราบขอบพระคุณ ตัวแทนแขกท่านผู้มีเกียรติ ที่ได้ให้เกียรติ ทอดผ้าบังสุกุลผ้าไตรบังสุกุล ต่อไป ก็จะเป็นพิธีมอบกองทุน เตรียม กองถ่ายรูปไว้เนอะ ไปไม่กลับซับน้ำตาสะอื้น หลับสนิทญาติมิตรบน ฟื้นไม่มีหนี้กรรม ต้องจำทน นี้บ่พ้นจำพรากต้องจากไปเหมือนกันทุกจูทุกนาม นักปราชญ์อาจารย์คนโบราณเป็นเปรียบโลกของเฮานี้ เหมือนโรงละครโรงใหญ่ มนุษย์ปุถุชนคนเฮาเปิ้นเปรียบ ตัวของเฮาเนี่ยเหมือนตัวละครที่แสดงบทบาทบ่เสมอกัน โลกเรานี่หนอ ผ่อดูยอบย้อน ดูหนักหน่องค่อนสะท้อนจิตใจ๋ บึดก็ระทมทุกข์ บึดกลับก็จื้นใจ๋ เป๋นละครในโลกาโลกกว้าง สูงต่ำปานก๋างบ่มีใผสร้าง หากกับนำตั้งแต่งคิด หรือพรหมลิขิตแบ่งเส้นจีวิต มีบทบาทถ้อยลีลา โศกตุ๊กข์ต่ำก้อย น้อยวาสนา พ่องมีฐานะยศถาใหญ่กว้าง พ่องก็จ๋นทุรนร้อนข้าง หากิ๋นไปพางตุ้นต๊อง ตุ๊กบ่ได้กิ๋น ใผก็ตึงบ่ต๋ามใฝ่ส่องต๊อง ตุ๊กบ่ได้นุ่งบ่ได้ย้อง ป้อแม่ปี้น้องจงผ่อดูแควน อนิจจา โลกนี้ว่าไม่แน่ ย่อมผันแปรเปลี่ยนไปตามรูปขันธ์ เดี๋ยวก็เกิด เดี๋ยวก็แก่ แย่ทุกวัน ไม่เลือกชั้นยากจนคนมั่งมี ถึงจะมีเงินทองกองทับฟ้า ถึงจะมีแผ่นผ้าผ้าหลากสี ถึงจะมีเพชรแสงแดงมณี ถึงจะมีหน้าที่มีงานทำ มัจจุราชคือความตายมิวายเว้น จะประเคนเงินทองใส่ในครรภ์ มัจจุราชไม่รับรองของกำนัล เพราะเป็นกรรมทำแต่งแห่งชีวี เกิดกำเนิดเป็นทุกข์ไม่สุขแน่ แก่เป็นแก่เป็นทุกข์ไม่สุขี เจ็บเป็นเจ็บกับทวี ตายก็ตายเป็นผี นี่ตัวเรา ทุกข์จริงหนอในโลกนี้ไม่มีเที่ยง จะหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าใครเขา ถึงจะมีทุกข์โศกจริงหนอเรา เราก็เอาไปไม่ได้ มีแต่ไฟเผาผลาญร่างสูญสิ้น และดินทรายกลายเป็นเถ้า ปราสาทหลังนี้ดูงามเหลือเกิน ถ้าคิดเป็นเงินหลายหมื่นบาทนะเจ้า ราคามันแปง อายุมันสั้น ทำบ่กี่วันก็แล้ว สั่งมาเหมาะสมกับราคาแล้ว เปื้อใส่ศพอันดูงาม ตั้งใส่ศพไว้ทำบุญติดตาม วันนี้ก็ได้ยามเคลื่อนออกจากบ้าน แขกอันผู้มีเกียรติก็นัก พี่น้องจาวบ้านกิ๋นกิ๋นต่างๆ อุทิศส่วนบุญกุศล เฮาก็บ่ต้องคิด ขอยกยอมอบหื้อดวงวิญญาณของน้องออนยุพิน ชัยชนะ ไปรอดมาเจ๊าก็ขอหื้อเป๋นคาบข้าวงาย ไปรอดมาขวายก็ขอหื้อเป๋นอาภรณ์แผ่นผ้า ไปรอดมาลูนกุนล่าก็ขอหื้อเป๋นข้าวติ๊บน้ำติ๊บ 10 ประก๋าน ฮ้อนก็ได้อาบ อยากก็ได้กิ๋น เอิ้นก็ได้ยิน กิ๋นก็มีคนเอามายื่นหื้อ เพราะก๋ายเป๋นของติ๊บ ในนามตัวแทนของตางเจ้าภาพก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ ทุกองค์กรทุกกลุ่ม ฝ่ายบริหาร ฝ่ายสภา ฝ่ายปกครอง กลุ่มสตรีแม่บ้าน พร้อมกับป้อน้อยป้อหนาน ป้ออาจ๋ารย์เป๋นเก๊า พร้อมกับบ่าแข่งแฮงนัก บ่าแป๋งแฮงดี ตี้ได้จ้วยกั๋น ซึ่งก็วันนี้ เรื่องทีมงานของป้อหลวงนรินทร์ ชูดวง ได้มาบริการหื้อกับ ในงาน สิ่งไหนขาดตกบกพร่องก็ต้องขอสุมาอภัย ซึ่งวันนี้ทางด้านตี้เปิ้นจ้วยกั๋น บ่ว่าจะเป๋นทางด้านตำรวจชุมชน อสม. กลุ่มแม่บ้าน โดยเฉพาะ อสม. ได้คัดกรองโควิด-19 เบื้องต้น เปื้อบ่หื้อไวรัสแพร่ขยายในตำบลของเฮา สาธารณสุขของตำบลขุนคง และตำบลใกล้เคียง โดย อสม. คุณหมอก็ได้มาคัดกรองมาบริการวัดไข้หื้อกับแขกอันผู้มีเกียรติ ก็ต้องขอขอบคุณเป๋นอย่างสูงอย่างยิ่ง กำเดียวก่อนตี้เฮาจะวางดอกไม้จันทน์ ทางญาติพี่น้องจะได้เรียนเชิญทุกท่าน จะได้ขึ้นยืนไว้อาลัยก่อนตี้จะวางดอกไม้จันทน์ ในต๋อนนี้ ทางคณะเจ้าภาพจะได้เรียนเชิญแขกท่านผู้มีเกียรติขึ้นยืนไว้อาลัย เพื่อส่งดวงวิญญาณของน้องออน ยุพิน ขึ้นไปสู่ยังสรวงสวรรค์ เรียนเชิญทุกท่านยืนไว้อาลัยครับ ตั้งแต่นี้ไม่มีน้องออนยุพินอีกแล้ว โอ้ดวงแก้ว ดวงวิญญาณหลุดลอยสู่สวรรค์ สูงสุดชั้นอินทร์พรหมร่มไสว อย่าได้มีทุกข์โศกและป่วยภัย ขึ้นสู่สวรรค์สูงสุดชั้นนิรันดรด้วยเทอญ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงทุกท่านครับ ก็ไหว้สาท่านพระคุณเจ้าและสามเณรเจ้าจุ๊ต๋นจุ๊องค์ วางดอกไม้จันทน์ ก็ไหว้สาอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ต้านพระครูถาวรปุญญาภินันท์ เจ้าคณะตำบลขุนคงสบแม่ข่า จะได้กดสวิตช์ไฟไหว้สาครับผม ใครกันหนอ นั่นรออยู่หน้าเจ้า โปรดนึกเอา คือตัวของเราอย่างไรกัน ไม่ช้าพลันก็สูญสิ้นจากสิ้นไป ทั้งที่รักแสนรักสักเพียงไหน ทั้งที่ห่วงแสนห่วง ห่วงอาลัย ก็ไม่อาจเอาติดตัวเราไปสักอย่างเลย บัดนี้พิธีประชุมเพลิง ร่างอันปราศจากวิญญาณของน้องออน นางสาวยุพิน ชัยชนะ อายุ 39 ปี๋ ก็ได้สิ้นสุดลงเป๋นตี้เรียบร้อย ทางคณะเจ้าภาพ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกับแขกท่านผู้มีเกียรติ ทุกคนทุกท่านเดินทางปิ๊กบ้านปิ๊กจอง เดินทางด้วยความสวัสดิภาพ ต้านตี้อยู่นี่ก็ขอหื้อมีชัยมีโจค เดินทางปิ๊กบ้านไปก็ขอหื้อมีโจคมีชัย สะปะไปในก็หื้อถอยออก สะปะไปนอกก็หื้อถอยหนี เคราะห์ราวีกดแก่นกล้า เคราะห์ไปหลังอย่ามาท่า เคราะห์ไปหน้าอย่ามาติด เคราะห์บาปผิดเป๋นโต้ษ เคราะห์ร้ายโสดสกัน เคราะห์หลายอันปันสิ่ง ก็จงม้วยมิ่งกลับไป แม้เคราะห์จัญไรติดแปด แม้เคราะห์ยาวแฝดติดต๋น แม้เคราะห์กังวลหลายส่ำ เคราะห์หลายหลำสิงหา เคราะห์นานาหลายหลาก เคราะห์ผีปากเป๋นกำ เคราะห์เป๋นลำมาใก้ เคราะห์เจ็บ เคราะห์ไข้ เคราะห์เมื่อย ก็ขอหื้อแวดหนีไก๋ ไหลไปต๋ามน้ำส้มป่อย ย่อยไปต๋ามแม่น้ำคงคา ใจ๋อย่าตุกผวัง ใจ๋ยะมังกะลัง เดินทางปิ๊กบ้านปิ๊กจอง เดินทางด้วยความสวัสดิภาพ ถึงจุดหมายด้วยความปลอดภัย ทุกคนทุกท่านนะครับ ครับ ครับ ครับ